ในยุคที่ทุกอย่างเร็ว เราคาดหวังว่าจะเก่งอะไรได้เร็วเหมือนกัน อ่านหนังสือเล่มหนึ่งก็อยากเป็นผู้เชี่ยวชาญ ดูวิดีโอสองสามคลิปก็คิดว่ารู้หมดแล้ว แต่ความจริงคือ ความเชี่ยวชาญต้องใช้เวลา ต้องใช้ความอดทน ต้องใช้ประสบการณ์นับพันชั่วโมง นักวิจัย Anders Ericsson ศึกษาพบว่าในเกือบทุกสาขา ผู้เชี่ยวชาญใช้เวลาประมาณ หมื่น ชั่วโมงในการฝึกฝน นั่นคือถ้าฝึกวันละ สาม ชั่วโมงทุกวัน ต้องใช้เวลาเกือบ สิบ ปี นี่ไม่ใช่ข่าวดี แต่เป็นความจริง และการรู้ความจริงทำให้เราตั้งความคาดหวังที่ถูกต้อง ปัญหาของคนยุคนี้คือ พวกเขาลองอะไรสักสองสามเดือน ถ้าไม่เห็นผลมหัศจรรย์ ก็เลิกไปลองอย่างอื่น พวกเขากระโดดจากสิ่งหนึ่งไปอีกสิ่งหนึ่ง ไม่ยอมอยู่กับมันนานพอ ผลก็คือไม่มีอะไรเก่งจริง ๆ รู้แต่เล็กน้อยของทุกอย่าง แต่ไม่เชี่ยวชาญอะไรจริง ๆ คนที่มี growth mindset เข้าใจว่าความเชี่ยวชาญต้องใช้เวลา พวกเขาไม่หวังผลเร็ว พวกเขาเลือกสิ่งที่รักแล้วทุ่มเทให้มัน พวกเขาฝึกฝนทุกวัน ไม่ย่อท้อ ไม่กระโดดไปลองอย่างอื่น พวกเขาเชื่อใจกระบวนการ เชื่อว่าถ้าทำไปเรื่อยๆ สักวันจะถึง ถ้าคุณเพิ่งเริ่มเรียนรู้อะไรใหม่ อย่าคาดหวังว่าจะเก่งในไม่กี่เดือน ให้เวลามันอย่างน้อย สองถึงสาม ปี ฝึกฝนอย่างจริงจังและสม่ำเสมอ อดทนกับความรู้สึกที่ว่ายังไม่เก่ง เพราะนี่คือช่วงที่ทุกคนต้องผ่าน คนที่ผ่านช่วงนี้ไปได้ คือคนที่จะกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญ